ทริปนี้เราลงใต้กันมาที่เกาะที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยคือจังหวัดภูเก็ตนะครับแต่เห็นว่าตอนนี้ผมอาจจะโดดเดี่ยวเดียวดายนิดนึงอย่าคิดอย่างนั้นนะผมไม่ปล่อยให้ตัวเองต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแน่ๆนะฮะวันนี้จะเป็นการกลับมาของพิธีกรสาวหนึ่งท่านที่หายไปร่วมขวบปี หายไปอ้วนและไปผอมมา ตอนนี้เขากลับมาแล้วครับเอวที่เคยบวมเป่งผอมรีบกลับมาเพื่อแฟนๆรายการ googo นะครับเรียนเชิญคุณใบตาลครับผม
ไม่กล้าเข้าเลย
ขมแมวทำไมครับ โอ้นี่นะฮะยินดีกลับมาครับคุณใบตาลฮะหายไปทริปล่าสุดนี่คือที่ไหนฮะ
ไม่ ล่าสุดทริปปีใหม่เลยพี่แม็ก
ปีใหม่ที่รวมฮิตกัน
รวมฮิตรวม
แฟนๆบอกว่าคิดถึงมากเลยนะฮะสำหรับน้องจีจี้คนนี้นะฮะ
ผิดคนผิดคน
ใบตาลใบตาลนะฮะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ใช่คุณแม็กหรือเปล่าคะ ไม่ทราบว่าอยู่แถวไหนคะ เป็นพิธีกรอีกคนนึงค่ะ <laughs> อาจจะลืมกันไปแล้วไม่ได้เจอนานมาก อยู่นี่ อยู่นี่ <laughs> ไม่เจอนานมากพี่
เพิ่งมามาช้าด้วยมาสายด้วยสองคนอาจจะดูเหงาไป
<laughs>
พี่ขออนุญาต
ยังมีอีก
พาแขกรับเชิญสุดพิเศษอีกหนึ่งท่าน
ค่ะ ค่ะ
แขกรับเชิญพิเศษคนนี้นี่เรียกว่าพิเศษสุดๆเป็นคนมีตำแหน่งครับ ไม่ใช่รัฐมนตรี ไม่ใช่ ซี อี โอ ที่ไหน แต่เป็น Elite Model Look Thailand สองพันสิบสี่ ที่เราเคยพยายามจะเข้าอยู่แต่เขาบอกว่าต้น
เข้าไม่ได้น้ำหนักเกิน
ต้นขากับพุงไม่น่า
น้ำหนักเกิน
แต่เข้ามาแล้วครับแชมป์ปี สองพันสิบสี่ ควบ สองพันสิบห้า Elite Model Look Thailand เชิญน้องมิวครับผม
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่รายการ googo ครับมิวฮะ
มานี่มานี่มา โอเคค่ะค่ะขอบ
พี่พูดถูกแล้วใช่ไหม Elite Elite
ถูกแล้วค่ะ Elite Model Look Thailand สองพันสิบสี่ ค่ะ
ก็คือเป็นนางแบบ
ใช่แล้ว
อ่าสองพันสิบสี่ ตอนนี้ก็ยังครองตำแหน่งนี้อยู่
ยังคลองอยู่ค่ะ
คนใหม่ยังไม่มีมานะ
ยังไม่มีมา ยังไม่มีมา
ก็ถือว่าเป็นคนล่าสุดแล้วกันจะอะไรกันเนี่ย
ใช่ค่ะ
อยากอยู่ใกล้ๆน้องเขา
<laughs> ไง
ดีเหรอคิดดีแล้วเหรอ คิดดีแล้วอยู่ใกล้น้องเขา
ไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่ก็ดีน่าจะดีกว่าใกล้พี่แม็ก
ไหนยองยืนเทียบกันยืนเทียบกัน
อย่าเล
อย่าเลย
ย
ก็คือยังถือ
เดี๋ยวให้เขาเห็นกันเองในเทป
นี่ถือว่าเป็นแขกพิเศษสุดสำหรับเราแน่นอนที่สุด googo เนี่ยส่วนใหญ่เปิดทริปด้วยของกิน
<laughs>
เพราะว่าเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยเพื่อนๆเองก็
ใช่
ถ้าใครเดินทางก็ต้องแวะกินก่อน
เรื่อง
ใช่
ก่อน
กินเรื่องอยู่
แล้ว
ก่อนที่จะแบบไปเริ่มต้นเที่ยวหรือเข้าที่พักเนี่ย
สำคัญมาก อืม
ของกินที่เราเฟ้นมาสำหรับภูเก็ตร้านแรกนี่เป็นร้านเรียกว่า
ดั้งเดิมไหมพี่แม็ก
ดั้งเดิม original ของคนภูเก็ต
อยู่คู่ภูเก็ต
อืม
และเป็นอาหารประเภทไหนครับ
ติ่มซำ
เป็นติ่มซำ
เป็นอาหารเช้าขึ้นชื่อของคนภูเก็ต
อ่า อ่าชื่อร้านว่า
คู่ขวัญ
คู่ขวัญ
รู้อยู่แล้วบ่นอยู่แล้วโอ้โหเดี๋ยวจะพามากินนี่ไงโหที่
เดี๋ยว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 
อะไร
มีหนูวิ่งอยู่ในรถด้วยไงวะ
แล้วรู้ได้ไง
อะไรวะเนี่ยเอาไปไปลืมโทษทีไปไปไป
ลืมลืมไปหนึ่งคนลืมไปหนึ่งคน
ไม่ต้องบ่นบอกว่าทีเด็ดก็คือทีเด็ด แล้วจะบอกให้นะ เนี่ยทักช้าติ่มซำนี่คือเรียกว่าเป็นอาหารเมืองท้องถิ่นพื้นเมืองของภูมิภาคนี้เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะจัดเต็มให้พวกเราเดี๋ยวคุณพี่ครับงั้นผมขอสั่งติ่มซำชุดใหญ่ได้เลยนะครับ
ได้เลยได้ค่ะได้ค่ะ
เอาแบบเต็มที่เลย
นะ
เพราะน้องๆนี่เขาก็เป็นคนกินเก่งมาก
โอเค
อัดให้มันแน่นเลยนะ งั้นเดี๋ยวไปข้างหน้าข้างในดีกว่านะฮะ
เชิญเลยค่ะเชิญ
อ่า
แม่สวัสดีครับ
เออค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณ
ป้าเง็ก
สวัสดีค่ะ
แม่คุณแม่เง็ก
คุณแม่เง็กคุณแม่เง็
คุณ
จ้า
กค่ะ
แม่เง็กเป็นเรียกว่า
จ้า
ซี อี โอ ของร้านนี้
โอ้โหเป็น ซี อี โอ
โอ
เจ้าของร้านนะคุณแม่
้ ใช่ค่ะ
ก่อนอื่นจะถามอื่นใดเลยคุณแม่ยังสวยมากครับคุณแม่อายุ
ใช่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อายุเท่าไหร่ อยากรู้ชื่อร้านมันช่างเป็นเรียกว่ามันเรียกว่าวินเทจอะ
อ๋
ชื่อมันคลาสสิก
คู่
อ
ชื่อคู่ขวัญ
ขวัญ
คู่ขวัญค่ะ
มันมายังไงแม่เกี่ยวกับคุณแม่และแฟนเริ่มก่อตั้งรักกันมาทำร้านนี้ชัวร์
ชัวร์
ชัวร์ใช่
ใช่
ใช่ด้วย
ใช่ด้วยค่ะ
อะไรวะนะ
ชื่อคู่ขวัญนะคะ
ครับ
มันเป็นชื่อของ ปาต้องโกะค่ะที่เป็นคู่
โอ้โห
อ๋อ
ก็คือเริ่มจาก
<laughs> จ้า
คู่ของปาต้องโกนี่แหละ
ค่ะแล้วก็มีสังขยา
ป้าคะ
นะคะ
เดี๋ยวนะทางกับสังขยา
แล้วทำไม แล้วทำไมต้องมาเป็นครึ่งแบบนั้นล่ะคะทำไมต้องมาเป็นครึ่งแบบนี้
ใช่ค่ะ ครึ่งหนึ่งอ๋อ เด็กวัยรุ่นเขาจะเรียกว่าสังขยาครึ่งเสี้ยวที่ร้านคุณพ่อนะคะเขาเขาก็จะปาดอย่างนี้
อ่า
เพื่อสะดวกในการถือค่ะการ
อ๋
อ๋อ
จับ
อถ้ามันเต็มถ้วยเนี่ยเลอะนิ้ว
อ่าใช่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 
อันนี้คือแนวทางใต้เลย
อ่า ทางใต้
ให้รสแบบหวานๆหน่อย
หวานหวานมันมันหอมหอม
อ๋
หอมด้วย
โอ้
อ
จ้ะ
งั้นแปลว่าป้าเง็กเป็นคนภูเก็ต
เอ่อเดิมอะนะป้าแงก็เป็นคนตรังแต่ว่าได้แฟนภูเก็ต
อ๋อ อ๋อ
อืม
อ่าแล้วได้ทั้งสองฝั่งเลย
ก็เลยมาอยู่ที่นี่ อ๋อ
อ่า
อ๋อ
ก็เลยเอาสูตรความโปรดจากคุณพ่อนี่แหละแล้วก็สังขยา
ได้ทั้งสอง ค่ะ ค่ะ
มาเริ่มกิจการที่นี่
ใช่ค่ะ
กี่ปีแล้วป้า
เริ่ม
ก็ประมาณสักยี่สิบเก้าปีแล้วค่ะ
ยี่สิบเก้าโอ
ตั้งแต่ป้ีสองห้า
สามศูนย์
สามศูนย์
ก็ใบตาลเกิดเกิดมาประมาณสิบกว่าปีละถ้าช่วงนั้น
ก่อนพวกเรา
ค่ะ
นะ
ยังไม่เกิดพี่แม็ก
ยังยังค่ะยังยังไม่เกิด
นิ้วนี่น่าจะเป็น
อาจจะเกิดมานานแล้ว
อื
น่าจะเป็นเม็ดอะไรอยู่
มเป็นวุ้นอยู่เนาะเป็นวุ้นอยู่เป็นวุ้น
วุ้นวุ้นอ่ะ
แหมพี่
อยู่
แล้วที่ทีเด็ดติ่มซำแม่มีอะไรแนะนำบ้างที่แบบต้องมาสั่งเลย
เออ ก็มีบักกุเตมีหมี่
บะกุเต
บากุเต
ซั่ว มีซั่วหมูสับ มีซั่วนี้ทำได้สามอย่างนะคะ
มีซั่ว
เราจะใส่บักกุเตก็ได้เส้นหมี่ซั่วนะคะ
ครับ
หมี่ซั่วบากุเต
อ่า
หมี่ซั่วหมูสับ
ค่ะแล้วก็หมี่ซั่วใส่ปลา
หมี่ซั่วใส่ปลา
ค่ะจะเป็นอาหารเช้าของคนภูเก็ตเลยค่ะ
คนภูเก็ตนี่ก็จะทานนี่เลยมีซั่วนี่เลย
ค่ะ ค่ะ
เปิดแค่ตอนเช้าด้วยหรือเปล่า
ตอนเช้า
ตอนเช้ายัง
หกโมงหกโมง
ตอนบ่ายก็
ปิด
ถึงสิบเอ็ดโมงครึ่ง
อ๋อ
หยุดแล้ว
หยุดแล้ว
พอแล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็คือจะติ่มซำทั่วไปเลย
ติ่มซำ
ทั่วไป
อันนี้เป็นเป็นอะไรครับแม่ขนมจีบไส้อะไรแม่
เอ่ออันนี้เรียกหมี่พันนะคะ
มี
หมี่
เอาเส้น
พัน
พันอ๋อ
หมี่มาพัน
เออเออก็ว่า
อ่าเป็นหมี่พัน
อ๋อคือเส้นหมี่พันหมูบด
แล้วอันนี้อ่ะ
ค่ะ
ประมาณนั้น
อันนี้
อันนี้ไส้กรอกค่ะค่ะไส้กรอกหมูมาห่อ
ไส้กรอก ไม่เคยเห็นเนาะพี่แม็กเคยเห็นไหม
อืม
ไม่เคยเห็นเนาะ
ไม่เคยเห็น
อะไรวะ เออ
อันนี้เป็นอะไรคะไข่นกใช่ไหมคะไข่นกอืมไข่นกกระท
อันนี้ไข่นกไข่นกกระทาแล้วก็เอา
อ๋อเอา
า
หมูหมูบด
หมูมาพัน
ค่ะ
มา
ค่ะ
มาห่อ
อ๋อ
ลูกชิ้นเป็นสูตรของอาม่า
อ่า อ่า
อ่าสูตรอาม่าดั้งเดิม
ครับ
เราเราจะไม่มีสารโบแรกเลยนะคะแบบดั้งเดิมเนื้อปลาจริงๆ
อืม เป็นลูกชิ้นปลานั่นแหละแต่ปลาล้วนๆติ่มซำถ้ามาภูเก็ตต้องกินสักมื้อเนอะ
ค่ะ ลูกชิ้นปลา ปลาล้วนๆอ่าใช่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 
คนที่มาท่องเที่ยวเนี่ย แล้วถ้ากินสักมื้อเราก็ต้องเลือกร้านที่แบบเขาเรียกว่ามีความเป็น original แม่เราอยู่ที่ตรงไหนครับในถนนเส้นนี้ถ้าคนผู้ชมจะมา
เอ่อ จากวงเวียนหอนาฬิกาแล้วก็ตรงมาแต่เราต้องสังเกตว่าป้าย
อ่า ครับ
ป้ายศาลเจ้า
อ่า
อ่าที่อันใหญ่นี้นะคะแล้วก็ตรงมาแล้วสุดนี้ก็เป็นสะพานหิน
อ่าอ๋อ
อ่
เป็นทะเลใน
ครับ
า
เมือง
อ๋อตรงนี้เรียกว่าทะเลใน
อ่า
ทะเลใน
เมือง
ทะเล
เมือง
สะพานหิน
ในเมืองค่ะ
ก็อยู่ตรงส่วนตัวอำเภอเมืองเลยตรงนี้ในตกลางตลาดเลย
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
เราไปล่องเรือทริปพิเศษมาค่ะที่ไหนคะคุณใบตาล
ที่ ไหนคะพี่แม็ก
อะไรวะรู้บ้างไหมเนี่ย
Hype Luxury Boat
ครับ
คือเรื่องความ luxury อะไรเนี่ยมันเหมือนเป็น
ต้องถามพี่แม็ก
ไลฟ์สไตล์ของพี่
<laughs>
จริงๆแล้วพี่ก็ต้องอยู่อะไรแบบเนี้ย
อ๋อ พี่เกิดบนเรือ
มันมัน มันเป็นอ่า เนี่ยมันกลับมาทีมันมาเต็มเลยไม่รู้ไปฝึกอะไรที่ไหนมาก็เป็นเรือที่เอาเป็นว่า luxury แล้วก็ใหม่มากๆสำหรับการท่องเที่ยวเป็น
อืม
party on boat แบบนี้
อืม
ที่ภูเก็ตนี่เป็นเจ้าแรก
อืม
และเพิ่งเปิดด้วย
ใช่
หยุด ทางนี้ดีกว่า
โอเค
อ๋อโอเคค่ะ
สาวๆครับตอนนี้เราอยู่เขาเรียกว่าหนึ่งไฮไลท์ของความใหม่ของภูเก็ตเลย เกริ่นนิดนึงว่าทริปเนี่ยเป็นทริปที่ googo เนี่ยเขาเรียกว่ามาโดยร่วมเป็น partner กันกับ Andaman Passion
Andaman Passion
Andaman Passion นี่เขาเป็นเหมือนกับทีมที่คอย organize management การท่องเที่ยวในภูเก็ต
อ๋อ
และจุดแรกที่เขาพามาก็คือข้างหลังของเรานี่เลย
grand มากพี่แม็กคืออะไร
Luxury สุดๆ อยากจะรู้ลึกกว่านี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
พี่แนะนำเพื่อนเก่าคนหนึ่งเพื่อนเก่าคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนที่กับ
อือฮึ
googo แล้วเนี่ยถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน
ครอบครัวเดียวกัน
พี่อุ้มเข้ามาดีกว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บริการของบริษัทอันดามันพาชั่นค่ะ
เป็นไงครับสอง
ค่ะ
ค่ะ
ปีที่แล้วอาจจะไม่ได้พูดแบบนี้
ค่ะ
<laughs> นี่พี่โกโก้
พี่โกโก้
เมื่อสองปีที่แล้วเทปนั้นยังผมสั้นอยู่แล้วก็ยังแอปแมนอยู่
อันนั้นแมนแมนนั้นแมนแมนวันนี้ล่ะเต็มที่แล้วล่ะเราอ่ะ
ค่ะ ค่ะ วัน วันนี้สาวๆเต็มที่เลยค่ะ เพราะว่าในส่วนของ Luxury Boat ตัวนี้เนี่ยที่ที่เราที่เราพาทุกท่านมาเนี่ยจะเป็นคล้ายๆ
<laughs> มาแล้วนะ เออ
ลักษณะ Party Boat Club
เรียก
นะคะ
ปาร์ตี้
ว่า Party Boat Club
ค่ะ
ชื่อว่า
ชื่อ Hype Luxury Boat ค่ะ
Hype
Hype Luxury
นะคะ
Luxury Boat
Boat
ซึ่งในส่วนของอันดามันพาชั่นเนี่ยเราจะพาทุกท่านเนี่ยไปเอ่อท่องเที่ยวโดยเรือ
อืม
Hype Luxury Boat ค่ะ
โอเค
ค่ะ
คือ Hype Luxury Boat นี่เป็นแบบเรียกว่าโมเดลนี้โมเดลแรกที่เป็น
ค่ะ
Party Boat ในภูเก็ต
ค่ะเท่าที่เห็นในเมืองไทยเลยนะคะลักษณะในเรือของเรือลำนี้เนี่ยจะเป็นหนึ่งเดียวในเมืองไทยก็ว่าได้ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยจะต้องเหมาลำ
อ่า อ่า ใช่
คือเราจะต้องมาเลยกรุ๊ปเรามาแล้วก็เหมาลำออกไปแต่ว่าตอนนี้คือเราเปิดพิเศษให้สำหรับคนที่เอ่อมาท่านเดียวสองท่านเนี่ยสามารถจอยกับเรือเราได้เลยค่ะ
แค่นั้นอืม อืม อ่าเรืออย่างนี้มันไซส์อะไรยังไงนะมันมีรุ่นมีอะไรของมันไหม
อืม
จริงๆเรือลำนี้เราสั่งสั่งมาจากดูไบล่องมาจากดูไบเลยนะ
อ๋
โอ้โ
คะล่องมาจาก
อ
ห
ดูไบบางท่านถามว่าเรือลำนี้อันตรายไหมไม่อันตรายแน่นอนเพราะว่าล่องมาเลยนะคะเราเราเราทดสอบมาเรียบแล้วเรียบร้อย
เออ <laughs> test ตั้งแต่ดูไบมา
ใช่ค่ะ
มันไม่เป็นไรแถวนี้แน่
ใช่ค่ะ เออเรือลำนี้เนี่ยหลายสิบล้านด้วยกันนะคะ
อ่าเป็นหลักสิบล้านอะ
หลายสิบล้านค่ะ
หลักสิบล้านขึ้นไป
ว้าว
ค่ะ
ซึ่งซึ่งชิลแน่นอน แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขึ้นไปดูว่าข้างบนมันมีอะไรกันบ้าง
ค่ะ ค่ะ
แต่ถามว่ามันมีแพ็กเกจนี้ออกทุกวัน
ค่ะมีออกทุกวันสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเราออกทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะคะ
โอเค
อือฮึ
ยกเว้นวันจันทร์ก็ในส่วนของแต่ละทริปก็แตกต่างกันไป
อ่ะก็คือออกตอนบ่ายกับตอน sunset
ใช่ค่ะ
ปาร์ตี้กันบนนั้น
ค่ะ
มีอาหารมีเครื่องดื่มเต็ม่ที่
เอ อตั้งแต่บ่ายโมงถึงหนึ่งทุ่มนะคะในขณะที่ลูกค้าอยู่บนเรือเนี่ยเราก็จะมีพวก soft drink น้ำเปล่าน้ำอัดลมน้ำผลไม้หรือแล้วก็จะมีอาหารว่างที่เป็นพวกคานาเป้เป็น
อ๋อ
คานาเป้
พวกซูชิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือรวมอยู่ในแพ็กเกจแล้ว
เอมี
รวมอยู่ในแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อย
เอาแล้วคุณก็พาไปลุย
ยินดีค่ะ
ทั้งบ่ายนี้เราอยู่กับโกโก้และ
ยินดีค่ะ
อันดามันแพชชั่น
ค่ะยินดีค่ะ
ไปกันนะ
พร้อมกันหรือยังคะเชิญเลย
ไปเลย
พร้อมค่ะ
ค่ะ อันนี้ชื่อว่าเกาะรังใหญ่นะคะ เกาะรังใหญ่
รังไข่อะไรนะ
รังใหญ่ค่ะรังใหญ่เราลืมคำว่าเกาะไข่ออกไปนะคะลืมว่าเกาะไข่ใช่ค่ะอันนี้เป็นเกาะรังใหญ่นะคะซึ่งเกาะรังใหญ่เนี่ยมีชายหาดค่อนข้างยาวเลยนะคะเย็นๆเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนจากเรือที่เป็นเรือชิวๆเนี่ยเป็นเรือปาร์ตี้
รังใหญ่อ่า ไม่ต้องไปเกาะมัน อ่า อ่า เออ อ่า
บางท่านถามว่าเอ๊ะตอนกลางคืนเนี่ยแสงสีเสียงเนี่ย ของเราเนี่ยในกรณีที่ฝนตกเนี่ย
อืม
เครื่องเสียงเนี่ยจะมีปัญหาหรือเปล่าเราเครื่องเสียงอันนี้คือเราสั่งมาเป็นอย่างดีเลยนะคะกันกันน้ำนะคะกันน้ำไม่ต้องกลัว
เอ อ อ่าไม่ต้องห่วง เครื่องเสียงไม่พอดีเจเองอ่ะ
ค่ะ ค่ะดีเจเนี่ยเป็นดีเจชาวฝรั่งเศสนะคะ
อ่า
ชาวฝรั่งเศสท่านนี้เนี่ยเล่นเล่นเพลงเพราะมาก
โอ้โหขึ้นมาถึงเกาะรังใหญ่นี่
ค่ะ
และตรงเนี้ยเรามองเห็นแบ็กกลับไปเป็นเรือที่เรามา
ค่ะ
มองจากมุมนี้เรามองระยะไกลนี่เท่มากนะ
ส่วนมากเวลาที่ลูกค้ามาที่หน้าหาดเนี่ยลูกค้าก็จะถ่ายรูปกลับไปที่เรือนะคะกลับไปที่เรือเราก็จะมีฉากกระโดดมีฉาก
โอ้ ใช่
ถ่ายรูปให้ลูกค้ามีมุมที่ถ่ายรูปให้ลูกค้าได้เห็นภาพเรือด้วย
จากจะเหมาปิดเรือเอาออกมาได้ไหมเป็นกลุ่ม
ค่ะ ได้ค่ะถ้าสมมติว่าลูกค้าอยากจะเหมาเรือบางท่านถามว่าพี่จะต้องมากี่คน
เออ
พี่มาคนเดียวก็เหมาเรือได้เช่นเดียวกัน
อ่ะแล้วแต่คุณเลย
นะคะมีพื้นที่ space ให้เต้นดีโดดีโดกันเลยนะคะวิ่งกันได้รอบเรือเพราะว่า space ของเรือเราเนี่ยค่อนข้างกว้าง
คนอินเดียบอกว่านะ
นะคะแต่ว่ามา สูงสุดเท่าไหร่นะคะสูงสุดได้ประมาณ
เออ maximum
maximum ได้ประมาณ แปดสิบห้าท่านพร้อมที่จะเล่นน้ำกันหรือยัง คะ
I see I see I see
เฮ้ยเดี๋ยวนะลึกลึกลึกไปลึกไปลึกไป
เอากลัวเอากลัวเอากลัว
ไม่มีมือ
เอากลัว
หลังจากที่เราไปร่องเรือ luxury มา
อ่า อ่า
แล้วเราก็เหนื่อยกันมากๆกลับมาปั๊บ
หิวกระหาย
ครับ
หิวมากหิวแม้วันนั้น
มาก
เรารู้สึกจะหิวกันทุกวัน
ทุกมื้อต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า
เออคุณคุณหิวหมดอะอะไรคุณก็หิว
ไม่จะบอกว่าร้านดินเนอร์ของวันแรกค่ะ ชื่อร้านวันจันทร์จำได้ไหม
วันจันทร์
จำได
วันจันทร์แต่เราไปกินวันอังคารนะ
้
ไม่เกี่ยวกันเพราะว่ามันเป็นคือมูนมูน
วันวันจันทร์วันอ่าพระจันทร์ดวงเดียว
วันมูน ดวงเดียว คุณมิ้วครับ
ค่ะ
คุณใบตาลครับ
ค่ะ
วันนี้วันอะไร
วันอังคาร
<laughs> วันจันทร์
ทำไมอ่ะ
นี่ไงเราอยู่ตรงร้านวันจันทร์
อ๋อ
ไม่ขำไม่ดีด้วย แต่เล่นไปแล้วก็ต้องต้องปล่อยผ่าน
อ่า
เดี๋ยวใส่เสียงฮาอยู่ในห้องตัด
โอเค
มิวครับใบตาลครับคุณรู้จักร้านระยาไหมครับร้านระยานี่เรียกว่าเป็นอาหารพื้นถิ่นที่ดังมากๆแต่ว่าพี่จะพามาทานในครั้งนี้เป็นร้านที่เป็นสายเลือดใหม่
ค่ะ
ของร้านระยา เรียนเชิญครับ
ค่ะ
นี่ครับคุณปรางครับตบมือต้อนรับด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปรางค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นหลานแท้ๆของคุณป้ากุหลาบเลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นตำนานของร้านระยะแต่เป็นสายเลือดใหม่ครับผู้สืบทอดมาเป็นร้านวันจันทร์ณตรงที่เรานั่งอยู่นี้นะครับ
อืม
ร้านวันจันทร์เนี่ยมีที่มาที่ไปไงบ้างคะ
คือร้านวันจันทร์เนี่ยเกิดจากการที่ป้าเนี่ยค่ะอยากให้มีประสบการณ์ทางด้านอาหาร ก็เลยอยากให้เราทำในสไตล์ของตัวเองค่ะแล้วก็ป้าก็จะแบบช่วยเหลือด้านพวกสูตรรสชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั้นก็ต้องมีที่มาที่ไปวันจันทร์ชัวร์ว่า
ของชื่อนี้
สองอย่างร้านตั้งวันจันทร์
เกิดวันจันทร์
จันทร์
กับเกิดวันจันทร์ชัวร์
เกิดวันจันทร์ถูกต้องค่ะแต่ว่า
เอ้ย ใช่ด้วย
แต่ไม่ได้มาจากคำว่าวันมาจากวันเกิดค่ะ
เอาไม่ใช่เลยไม่ได้คิดเรื่องนี้แต่เกิดวันจันทร์อ่า
ใช่ใช่ไม่ สื่อถึงพระจันทร์ค่ะชื่อก็คือ
อ๋อ
เราจะเล่นคำว่าวันคือ โอ อี วันนะคะ
อ๋อหนึ่ง
อ๋อ
หนึ่ง
หนึ่ง
แล้วก็จันทร์คือเป็นพระจันทร์ดวงเดียวบนท้องฟ้าอะไรประมาณนี
อ๋
โอ
้
อ้
นี่เรา
ลึกซึ้ง
คิดเอง
คุณป้าคิดค่ะ
ป้าเป็นคนโรแมนติกเหมือนกันนะเนี่ย่
ใช ค่ะคิดเก่งมาก
โอ้ เหรอมันจะต่างกับระยะยังไงอะถ้าคือมันแตกออกมาถ้ามันเป็นสาขาสองมันทุกอย่างก็ต้องเหมือนเหมือนกันไปนะคุณปังวางไว้ยังไงอะ
คืออย่างระยะเนี่ยก็จะมีเมนูที่ใครๆมาก็ต้องทาน
แน่นอน
นะคะ คือเมนูแกงปูใบชะพูทานกับเส้นหมี่
อืม
แกงปูใบชะพลู
เป็น signature เลย
เป็น signature ของระยะที่ระยะก็ใช้ปูก้อนโตๆแต่ของเรา
โตจริง
โตจริงค่ะ
แต่ว่าของเราจะเป็นไซส์เล็กลงมาค่ะ แต่ก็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 จะใหญ่
เมนูนี้นี่ดังมาก
กว่าร้านทั่วไปเหมือนกันนะคะ แล้วก็เราก็ใช้สูตรเดียวกัน ราคาเราก็ย่อมเยาวกว่า
แล้วนี้
เรา
คุณปางคิดว่ามันจะต่างได้ยังไงเราทำแบรนด์ของเราเอง
ก็ต่างเราก็จะมีเมนูพิเศษบางอย่างที่คิดขึ้นมาเองอะค่ะก็คือตัวก้ามปูผัดมะนาว
อืม อันนี้เลย
ตัวนี้คิดสูตรของทางร้านเอง
ก้ามปูผัดมะนาว
ค่ะ ใช่
อ่าตัวนี้ลองให้ป้ากุหลาบชิมไหม
ป้าเป็นคนคิดให้นั่นแหละค่ะ
อ่าคิดด้วย
ป้าเป็นคนวางให้
นะครับ
แล้วก็มีหลนปู อันนี้จะเป็นเมนูใหม่ของทางร้านนะคะ
ร้านวันจันทร์นี่มากี่ปีแล้วอะ
สามค่ะ
สามปีแล้วนะย่างเข้าปีที่สามซึ่งเป็นเมนูที่ปีนี้เองเนี่ยครับ
นี่น้ำพริกกุ้งเสียบค่ะ
น้ำพริกกุ้งเสียบอันนี้ก็แน่นอนภูเก็ตแน่ๆแต่ว่าอันนี้มันจะต่างกับพวกแพ็กเกจที่เขาซื้อฝากๆกันแน่นอนเพราะมันสดใช่ไหมนี่
ใช่ ภูเก็ต ใช่ทำสดค่ะ
ทำสด
และอีกอย่างหนึ่งอะคะ
อันนี้ขอให้ให้พี่กรณ์ผมออกเสียงดีกว่าเขาพยายามพยายามก่อนที่จะถ่ายมาเนี้ยพูดเลยฮะ
เออเออ
หมู ฮ้อง
คุณครับ
หมูฮ้อง
ฮ้องเหมือนกันทั้งคู่
ค่ะ
ฮ้อง
ตอบที่ถูก
หมู
หมูฮ้องหมูฮ้อง
ต้อง
ฮ้อง
อะค่ะ
หมูฮ้อง
ฮ้อง ฮ้องนะ
เป็นหมูสามชั้นค่ะจริงหมูฮ้องเนี่ยแล้วแต่สูตรใครสูตรมัน
เออ
อันนี้ก็เป็นสูตรหนึ่งของที่ระยาเหมือนกันที่อาจไม่ได้เหมือนร้านอื่น
อืม เหรอความต่างมันคือรสชาติเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะตามรสชาติ
อ่าวิธีการของหมูด้วย
แล้วแต่ เคล็ดลับด้วยค่ะ
ก็เป็นเคล็ดลับ
อันนี้ของหวาน
อืม
ตรงนี้เลยอันนี้คือ
โอเอ๋วค่ะ
โอ
ขออีกรอบ
อะไรนะ
โอเอ๋ว
โอเอ๋ว
โอเอ๋วคือจริงๆทำมาจากกล้วยค่ะ
นะ
จะเป็นวุ้นเหมือนวุ้นสีขาวอะค่ะ
กล้วย
วุ้นกล้วย
โอ้โอย
โอเอ๋ว
โอ้
แบบนี้หมู
พูดผิดจริง โอเอ๋ว
เอ๋วเอ๋ว
โอ้โหชื่อน่ารักมากโอเอ๋ว
ชายหาดยาว
สวยด้วยนะมีพื้นที่ของหาดด้วยนะ
ไม่เวลาที่โก้มาเห็นอะไรที่แบบยาวๆเนี่ยจะชอบมากนะคะใช่ใช่
ชอบอะไรที่ยาวๆถ้าใหญ่เข้าไปด้วยเนี่ยโอ้โหของเราเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ นะคะ
เออคุณปางได้กินแต่เด็กนี่หุ่นเขาเป็นแบบนี้นะครับ คุณใบตาลคุณต้องทานแบบนี้นะฮะมันจะมันจะบวมหน้านะฮะ ครับผม บิกินี่จริงใช่ไหมเนี่ย
จ๋า ตาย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 
ดูดูแล้วมัน
ยังค่ะยังเดี๋ยว
อะไรอย่างนะ
เดี๋ยวอันนี้ยังมีชุดเต้นอีกชุดหนึ่งค่ะมีชุดเต้นอีกชุดหนึ่งเขาเตรียมมานะคะ
มันจะบางไปนะเนี่ย โอ้โหมีชุดเต้น